ดราม่าธัญญ่ากับอดีตสามี เราเรียนรู้อะไรจากคู่รักที่ไปกันไม่รอด แต่ยังต้องร่วมชีวิต สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมอยากชวนคุยเรื่องดราม่าที่หลายคนน่าจะเห็นกัน เหตุการณ์ไลฟ์สดขายของของธัญญ่ากับอดีตสามี ที่ตอนนี้ถึงจะลดสถานะเหลือแค่พ่อแม่ แต่ก็ยังมีจังหวะปะทะคารมกันกลางไลฟ์ให้เห็นกันแบบสดๆ ทั้งน้ำเสียง ทั้งภาษากาย ทั้งคำที่หลุดออกมาแบบไม่ทันคิด จริง ๆ แล้วเหตุการณ์นี้มันไม่ใช่แค่เรื่องดราม่าดาราเลยนะครับ แต่เป็นภาพสะท้อนความสัมพันธ์ของคู่รักหลายคู่มากๆ หลายครั้ง ปัญหาจริงมันไม่ใช่งานบ้าน ไม่ใช่เงิน ไม่ใช่มือที่ สาม แต่คือความรู้สึกเก่าๆ ที่ไม่เคยเคลียร์ สะสมแล้วสะสมอีก จนวันหนึ่งมันพุ่งออกมาแรงกว่าเสียงขายของในไลฟ์ซะอีก ถ้าสังเกตดีๆ ในน้ำเสียงและท่าทีของทั้งคู่ เราจะเห็นอารมณ์ค้างที่เก็บมานาน ทั้งความไม่พอใจ ความรู้สึกไม่ได้รับการเห็นค่า หรือความรู้สึกว่าอีกฝ่ายไม่เคยฟัง และนี่คือรูปแบบที่งานวิจัยด้านความสัมพันธ์พูดถึงเยอะมาก เช่นความขัดแย้งแบบกระตุ้นซ้ำ คือยิ่งเถียงยิ่งไปจี้แผลเดิมจนเหมือนกด play วิดีโอเดิมซ้ำทุกปี กรณีของดาราคู่ดังหลายคู่ก็คล้ายกันครับ ตอนรักก็หวานมาก โพสต์รูปคู่ทุกวัน แต่พอความสัมพันธ์เริ่มมีปัญหาคำพูดก็กัดกันแรงกว่าที่ออกสื่อเคยเห็น เช่นคู่ที่หลายคนจำได้เวลามีข่าวแตกหัก แล้วออกมาแฉกันแบบไม่ยั้ง ซึ่งมันเกิดเพราะความรู้สึกเจ็บสะสม ไม่ได้ค่อยๆ แก้ แต่ปล่อยให้มันกดทับจนกลายเป็นระเบิดเวลา สิ่งที่เราดูแล้วเรียนรู้ได้คือ หนึ่ง. ความสัมพันธ์พังเพราะไม่เคยคุยกันจริง ๆ มากกว่าความผิดใครคนหนึ่ง งานวิจัยของ Gottman Institute บอกเลยว่า คู่ที่อยู่กันรอดไม่ใช่คู่ที่ไม่ทะเลาะกัน แต่เป็นคู่ที่คุยกันได้แม้จะไม่เข้าใจกัน สอง. คำพูดที่หลุดตอนโกรธคือของจริงที่ถูกซ่อนไว้นาน การประชด การเหน็บเบาๆตอนแรก มันคือสัญญาณเตือนที่หลายคู่มองข้าม สาม. ถึงจะเลิกกันแล้ว แต่ถ้ายังมีเรื่องค้างคา อารมณ์มันก็กลับมาประทุได้เสมอ เหมือนธัญญ่ากับอดีตสามีที่แม้จะเป็นพ่อแม่ แต่แผลคู่รักยังไม่ถูกเยียวยาจริง ๆ และสำหรับคนดูอย่างเรา บางทีดราม่าดาราก็เหมือนกระจกสะท้อนว่า ในชีวิตคู่เรามีอะไรที่กำลังซ่อนอยู่บ้างหรือเปล่า มีอะไรที่ควรพูดแต่ยังไม่กล้าพูด มีความรู้สึกไหนที่เริ่มสะสมจนเริ่มกลายเป็นระเบิดเวลา สุดท้ายนี้ถ้าชีวิตคู่เราจะดีขึ้นได้ มันไม่ใช่เพราะรักมาก แต่เพราะคุยกันมากพอที่จะเข้าใจกัน และไม่ปล่อยให้ความรู้สึกหนักๆ เล็ก ๆ วันนี้ กลายเป็นดราม่าระดับไลฟ์ขายของในอนาคตนะครับ ยังมีเนื้อหาที่ดีเรื่องอื่นอีกมากมาย ขอเชิญที่ช่องได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ